ตอนนี้อยู่ริมน้ำโขงครับพี่น้องอำเภอเขมราฐ เดี๋ยวสิพาเบิ่งงานศิลปะ จิตรกรรมนะครับ เพราะว่า อยู่ข้างๆวัดโพธิ์ อำเภอเขมราฐนะครับ นี่ครับวัดแน่นอนเลยครับนี่ งานจิตรกรรมกำแพงวัดครับ โอ้งาม เดี๋ยวสิพาชม เป็นเรื่องเล่าวเกี่ยวกับท้องถิ่นนี่นะครับ องค์พญานาคเพิ่นก็ดี ลูกหลานอำเภอเขมราฐนะครับเป็นคน วาดคนเขียน งามครับ ตะวันออกสุดเขตแดนสยามอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ครับ มีฮอดรถบัสครับ แต่การเขมราฐครับ เป็นสตอรี่ประจำอำเภอนะครับ ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐ ครับ กำลังโด่งดังครับพี่น้องถนนคนเดิน แข่งเรือ คุณนะปลาน้ำโขงก็ดี จิตรกรรมฝาผนัง 34170บ่แม่นใบหวยเลยพี่น้อง <laughs> ประเพณีแห่เทียน พระเทพวงศานะครับ ผู้ปกครองเมืองเขมราฐสมัยก่อน เขมราฐดินแดนแห่งความเกษมสุข คำแปลครับจากอำเภอเขมราฐ นี่ครับพระเจ้าใหญ่ พระเจ้าใหญ่ ประจำวัด องค์บักใหญ่ครับพี่น้อง ตัวเมืองรอบๆ สามล้อสกายแล็บ <laughs> วิถีแบบบ้านๆนะครับเนาะ วิถีชาวบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง